แม่ฉลากกินแบ่งรัฐบาล
นะครับงวดนี้ก็แปลประมาณนี้
อ่า กับการกุศล
ถูก ถูกไม่ถูกก็ไม่รู้ เพราะว่า ก็เราถูกมาสองงวดแล้วเราไม่ไม่เบรกสักงวดเหรอ
ก็แล้วแต่อาจารย์นะครับ
<laughs> เนี่ยเสียงอ่อยมาแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีคนมัน
เสียงแล้วแต่แบบแนวขอร้องใช่ไหม
แนวขอร้องกระตุ้นกระตุ้น
อ๋อแนวขอร้อง <laughs>
กระตุ้น สู้อีกสู้ทุกงวดแหละครับ ถึงเราจะถูกน้อยถูกมาก แต่เราถูกนะครับ แต่ก็ต้องสู้
ถูกประจำ
ถูกประจำนะ แต่ว่าจะถูกน้อยถูกมาก
ไม่รู้จะโม้โม้เข้าเรื่องหรือเปล่า
หรือว่าจะถูกจังๆอย่างเงี้ย
ก็ก็อยู่ประมาณนี้เนาะรูปรูปแปรปกก็อยู่ประมาณนี้ไปก่อน
ใช่ครับนี่ ครับ อาจารย์แม่ ลืมไม่ได้เลยอาจารย์แม่
การกุศลกับรัฐบาลนะมันมีสองประเภท
อืม
ที่แปลคร่าวๆแล้วก็น่าจะ
แต่รู้สึกว่าการกุศลมาน้อยตัวนะ
ก็รู้สึกมันไม่อยากแปลไม่อยากแปลให้มันเยอะคิดได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้น
ง่ายๆเลย
เออแบบง่ายๆไปไม่ต้องไปเสริมให้มากให้งงก็น่าจะถูกแล้วมั้งหรืออะไรก็ไม่รู้ <laughs>
<laughs>
นี่คือเจาะ
ใบเสร็จ
คือถอดออกมาจากคัมภีร์เทวดามันจะได้ดูง่าย ไม่อยากเปิดเท่าไหร่เพราะเราจำได้แล้ว
อ๋อ อืม
นี่เราก็มาดูแนวอะไรประมาณ ก็จะเห็นเป้าบ้างแล้วแล้วแล้วล่ะแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนประมาณสามส่วนพอจะพุ่งเมนไปที่ไหนเราต้องมาวัดกันก่อน ที่ดูทุกครั้งก็มีประโยชน์อะแต่เซนส์ก็มันมาอยู่นะถามว่าผมกลัวเบิ้ลเหมือนกันนะวันนี้กลัวเบิ้ลว่ารูปรูปรูปบัวเนาะดูให้ดูรูปก่อน
อืม
นี่เห็นไหมสังเกตมันเป็นรูปไอ้กวางสองตัวเนาะ
รูปกวาง กวางกับเกลือ
กวางสองตัวน่ะมันเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่กวางมันมีสองตัว
อืม
คือกวางมันมีอยู่สองตัวน่ะ
อืม
มันก็แปลกนะกวางทำไมมันมีสองตัว
กวางมันซีสองตัว
มีก้อนหินด้วยนะ
อ๋อ
ก็ให้ดูว่าเรากวางมีสองตัวนี้ดูจริงๆดูกวางแล้วนี่กวางมีสองตัว
ไหนดูยังไม่ได้ดูกวางนะ มีมุกอีกแล้ว
นี่คือกวางสองตัวนะจ๊ะ
<laughs>
เห็นไหมกวางเป็นคู่อ่ะมัน
แอดก็ไม่ทันนะ แอดก็ไม่ทันเหมือนกันนะ
รับมุกไม่ทันเหรอ
แล้วมุกไม่ทันอีกแล้ววัวนะเมื่อกี้
เสา เสาไม่ใช่บัวด้วยปรากฏว่าบัว
อืม กวาง พูดวัวมาผิดสองคลิปแล้ว
สองคลิปเหรอนี่แหละมันเป็นกวางชัดๆเลยนี่
แม่นแล้ว
กวาง
กวาง
เพราะว่าตามสไตล์เขาเขาจะทำสมมติว่า ถ้าเขาถ้าจะทำแบบแบบเป็นเป็นเบิ้ลเนี่ยเขาจะเอาทำให้มองเรามองรูปภาพมันจะเป็นหาม
ครับ
เหมือนถ้าถ้าเราทำหามมันจะเสี่ยงไปเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง หัวมันจะออกมาเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังก็ที่ตามสังเกตมันเป็นลักษณะ
แต่ทุกครั้งมันจะเบิ้ลหน้า
อ่า
นะ เห็นไหมที่ลุงป๋องเคยพูดมันจะแบบว่า อะไรนะ
เออ
ตอนนั้นมันจะเป็นเหมือนเก้าเก้าหก
เอออะไรแบบนี้
สี่สี่เก้าอะไรเงี้ย
โอ้อันนี้อาจจะ
อันนี้สมมุตินะ
อันนี้อาจจะมีอีกก็ได้ คือสังเกตรูปมันรู้สึกมีโครงเขาอ่ะ
อืม
เสาก็เป็นคู่ กวางก็เป็นคู่ มีหินขั้นกลางนะครับมีหินขั้นกลาง แล้วก็ออก ออกออกออกคือนี้ตัวอย่างให้ดูเฉยๆประมาณนี้ แวบๆคือมันก็อยู่ในสมองความคิดเล็กๆน้อยๆไม่รู้จะเข้าไม่เข้าเนาะ
อืม
คือเราจะเอ่ยไปนี่มัน มันมันกับ <laughs> มันกระเม็ดตาผมก็ไม่รู้จะสื่ออะไรผมก็พยายามเจาะอยู่แล้ว
นี่ก็รู้สึก ว่าพิษพูดเป็นปริศนาธรรมนะ
อืม
หรือไง
ก็ไม่รู้แบบพระเขาใบ้เลขหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ก็ไม่รู้เราก็ไม่ใช่พระเนาะไม่ใช่หลวงพ่อเราก็ปุถุชนคนธรรมดาก็พูดไปงั้นแหละ
ใช่ครับ คนธรรมดา
มีความคิดเรื่องประมาณนี้ก็
ชอบเรื่องเลขก็พูดเรื่องเลข
เออคุยไปสนุกสนุกไม่ให้อยากให้คลายเครียดมันก็เก้าอยู่แล้ว
วาง อืม เราพูดตั้งแต่คลิปแรกแล้วกวางเนี่ย
เออกวางก็เก้าอยู่แล้วสองตัวก็เก้าเก้าสองเก้าอะไรไปแบบนี้เนาะมันง่ายๆไม่ต้องไปตีโจทย์ยากให้ อืมถ้าเอาหกใส่ก็ได้เพราะหินห้าหินหกใส่ <laughs> ใส่ไปมันก็น่าจะเป็น หกเก้าอายุเจ้าเราอีกโอ้เจ้าให้โชคอยู่แล้วงวดนี้
เอ๊ะทำไมมัน
งวดที่แล้วก็เจ้าให้โชคนะ
มาแปลกๆนะงวดเนี้ย
มาสไตล์ใหม่
มาสไตล์ใหม่นะ
<laughs> ปล่อยให้อั้นไปเลย
เออ ปล่อยให้อั้นไปเลย
<laughs> ถ้าแม่งถ้าแม่งอยู่แต่เขียนไม่ได้คิด เพราะไม่ได้ห่วงอะไรกลัวเลขมันออกเบิ้ลก็เลยไม่ห่วงอะไรอ่ะ คือเราถ้า เราค้นคว้าไปถ้าเกิด ถ้าเกิดมันปักหมุดไปที่เบิ้ลเรามันจะง่าย
ง่าย
แล้วก็มาแต้มมาตัวเดียวก็พอเสริมตัว
เรามาหาหลักร้อย
หาหลักร้อยใส่แค่นั้นเองมันง่ายง่าย
แค่นั้นเอง
ถ้ามันเป็นเบิ้ลมันก็จะง่าย นี่ถามว่ามันจะเป็นเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังแล้ว
ใช่
ค่อยวิจารณ์กันอีกทีหนึ่ง
ก็เจาะกันไปอีก
มีเขามีเขา
มีเขาเจาะกันอีก
มีเขาสองตัวซื้อสองตัวได้สามตัว ก็แบบยกตัวอย่างอะ ซื้อหกเก้าวันนี้ หกเก้าแล้วก็ซื้อหกเก้าเก้า หกหกเก้าซื้อไปซื้อไปอย่างเงี้ย คือประหยัดตัวไปหลักร้อยไปตัวหนึ่งไม่ต้องไปหายากหลักร้อยอ่ะ ถ้าซื้อเก้าแปดหรือเก้าเจ็ดแบบนี้ก็ซื้อเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าแปดไปแบบนี้ประหยัดไปตัวหนึ่ง
มันเขาเรียกว่าสามหาง
ถ้า คือคือ คือถ้าเล่นเป็นสไตล์ที่ว่าเราดูรูปภาพเราเป็นลักษณะนี้หลักร้อยเราจะไม่ยาก
ใช่
ซื้ออะไรนะสมมติว่าซื้ออะไรอีกเนาะยกตัวอย่าง
ถ้าเราชอบกวางสองตัวเราก็ซื้อ สมมุติอ่ะ
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ก็ซื้อ
เอาอะไรมาใส่ก็ได้
เอาใส่ก็หินห้าหินหกใส่มา
ไม่หน้าก็หลัง นั่นแหละ
ห้าเก้าเก้าหกเก้าเก้าก็ได้อยู่แบบนี้
ผมก็เลยอยากได้หกตัวว่าได้หินได้สะพาน
เออ
แล้วก็น้ำ
เอาสะพานไปเป็นสามตัวหน้าเหรอเป็นเป็นรางวัลที่หนึ่งไปเลยเหรอ
เออสะพาน <laughs> ว่าคุยไปคุยมาขี้โวกันอีกแล้วเรา
<laughs> มันจะสร้างได้ขนาดนั้น โม้เองโม้ให้ฟังไงแล้วคือนี่แหละทุกอย่างก็คือข้อมูลนะ
<laughs> นี่แหละ หินห้าหินหก กวาง
<laughs> ลุงป๋องโม้แล้วถูกคนนะโอ้ยจะแม่นแม่นมันผูกกับไปจัง
สะพานมันครบหกตัวพอดีเลยนะลุงป๋อง ผมนับดูแล้วนี่
นะ <laughs>
<laughs>
แล้วก็พูดไปงั้นแหละพูดแล้ว เน้นไปครั้งหนึ่งแล้ว เนี่ยถ้ามาอีกก็รู้สึกว่าจะ
ทำไมพูดเหมือนเดิมเลยว่าสิบปีมาครั้งหนึ่ง
ถูก มันก็ประมาณนี้อยู่เพราะเลขตัวนี้มันนานแล้วไม่ได้มานานแล้วก็เก้าเป็นเลขที่คนไม่ชอบแล้วไม่ซื้อด้วย แล้วก็ครั้งสุดท้ายผมถูกเป็นสามตัวหมุนสองสองครั้งอ่ะถูกตองเก้าอยู่
อืม
หลายปีแล้วสองปีแล้วมั้งหรือสามปี นะครับก็นี่อยู่ประมาณนี้ ฝันว่าสมมติว่า รูปเขาบอกว่าหาม หินอยู่หินห้าหินหกแล้วกวางอยู่ข้าง มันจะเหมือนกับฝันน่ะ
อืม
ฝันแล้วมันจะกลับข้างกันน่ะจากร้ายกลายเป็นดี
อ๋อ
อาจจะบอกหามงวดนี้อาจจะเบิ้ลตรงๆก็ได้ นี่นี่นี่เราต้องสันนิษฐานไปหลายรูปแบบ
มันจะเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังแค่นี้เนาะ
เออเพียงจะเพราะว่าเบิ้ลหน้ารู้สึกจะมาทีแล้ว
อ่าใช่คุยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเบิ้ลหน้าเนี่ย
สังเกตดีๆนะเบิ้ลหน้าเนี่ยมาทีนะไม่จะว่าจะเป็นหกหกหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
สองสอง
เก้าเก้าอะไรเก้าเก้าหนึ่งหรืออะไรเก้าเก้าสี่หรืออะไรนะ
ใช่ละเก้าสี่เก้ามาแล้วปีที่แล้ว
วันนี้มาเต็มเต็มเบิ้ลนี่ก็ ถือว่าเข้าเป้าอยู่
ถือว่าฟุก
แต่จะตัวไหนก็ไปพิจารณาเองอะ
ถือว่าฟุก
นะไม่รู้นะ
ยังนะ
ไม่รู้ไม่ได้บอกนะยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกนะ
ยังไม่ได้บอกนะอาจจะแบบไปแล้วก็ไม่รู้
อืม อืม
นะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
ฉลากกินแบ่งรัฐบาล
นะครับงวดนี้ก็แปลประมาณนี้
อ่ากับการกุศล
ถูก ถูกไม่ถูกก็ไม่รู้ เพราะว่า ก็เราถูกมาสองงวดแล้วเราไม่ไม่เบรกสักงวดเหรอ
ก็แล้วแต่อาจารย์นะครับ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> เนี่ยเสียงอ่อยมาแล้ว
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีคนมัน
เสียงแล้วแต่แบบแนวขอร้องใช่ไหม
แนวขอร้องกระตุ้นกระตุ้น
อ๋อแนวขอร้อง <laughs>
กระตุ้น สู้อีกสู้ทุกงวดแหละครับ ถึงเราจะ ถูกน้อยถูกมากแต่เราถูก นะครับแต่ก็ต้องสู้
ถูก ถูกประจำ
ถูกประจำนะแต่ว่าจะถูกน้อยถูกมาก
ไม่รู้จะโม้โม้เข้าเรื่องหรือเปล่า
หรือว่าจะถูกจังๆอย่างเงี้ย
ก็ก็อยู่ประมาณนี้นะรูปรูปแปรปกก็อยู่ประมาณนี้ไปก่อน
ใช่ครับนี่ ครับ อาจารย์แม่ลืมไม่ได้เลยอาจารย์แม่
การกุศลกับ รัฐบาลนะมันมีสองประเภท
อืม
ที่แปลคร่าวๆแล้วก็น่าจะ
แต่รู้สึกว่าการกุศลมาน้อยตัวนะ
ก็รู้สึกมันไม่อยากแปลไม่อยากแปลให้มันเยอะคิดได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้น
ง่ายๆเลย
เออแบบง่ายๆไปไม่ต้องไปเสริมให้มากให้งงก็ น่าจะถูกแล้วมั้งหรืออะไรก็ไม่รู้
<laughs>